อยู่ในห้องที่ว่างเปล่าในใจของฉันยังไม่ลืมยังคงนึกถึงวันคืน ที่เธอนั้นเดินจากไป เปิดเพลงนี้ที่เมื่อก่อนตอนที่สองเรายังห่วงใยจนความไว้ใจฉันเปลี่ยนไม่เหมือนยังเคย คืนนี้คงมีแต่เสียงเพลงดังอยู่ในใจ คืนไหนก็มีแต่ภาพเธอวนเวียนไม่ห่างเปิดเพลงรักในวันเก่า ให้มันเศร้าให้มันเจ็บ ตอกและย้ำฟังอีกซ้ำๆให้เจ็บ วันนี้ฟังให้เจ็บแทนเรื่องเก่า ให้ตัวฉันรู้สึกเสียที ปิดตายครั้งทั้งน้ำตา เจ็บปวดจนลาไปทั้งหัวใจ ยิ่งฟังเพลงเท่าไร ห้ามให้คิดถึงเธอไม่ไหว ก็เป็นเพราะฉันนั้นทำผิด และเมื่อรู้ตอนที่สายไป ว่าได้ทำร้ายใครคนหนึ่งที่รักแต่ฉัน คืนนี้คงมีแต่เสียงเพลงดังอยู่ในใจ คืนไหนก็มีแต่ภาพเธอวนเวียนไม่ห่างเปิดเพลงรักในวันเก่า ให้มันเศร้าให้มันเจ็บ ตอกและย้ำฟังอีกซ้ำๆให้เจ็บ วันนี้ ฟังให้เจ็บแทนเรื่องเก่า ให้ตัวฉันรู้สึกเสียที คนโง่ที่ทอดทิ้งเธอ ทรมานเมื่อเธอได้ร่างลา โปรดกลับมาสักทีเธอ มารักกันดังเก่า มันจะตายเมื่อฟังเพลงของเรา อีกครั้ง เสียงเพลงฉันปวดร้าว เปิดเพลงรักในวันเก่า ให้มันเศร้าให้มันเจ็บ ตอกและย้ำฟังอีกซ้ำๆให้เจ็บ วันนี้ ฟังให้ทิ่มแทงเรื่องเก่า ให้ตัวฉันรู้สึกเสียที คนโง่ที่ทอดทิ้งเธอ
ยอมรับยอมรับมาค่ะน้องกันไม่ได้
จริงเหรอ ประกาศมากกว่ามั้ง
ใครซื้อเนี่ยเค้กอะ
โอ้ย
มันเป็นเรื่องจริงต้องยอมรับบัส
หนึ่ง
ลาเท่เนี่ยเข้าข้างหลังว่ะ
โอ้ย
สาวๆเราเล่นกันแต่ตอนสองวันเรา
ไปซื้อด้วยกันถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ยังเหมือนเดิมนะ
ถ่ายรูปเลย
ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็น
จำไว้นะเรายังเหมือนเดิม
เดี๋ยวใส่แผ่นมาให้ เนี่ย
จะเห็น
นี่เจ้าภาพเนี่ยใครเป็นเจ้าภาพเนี่ยเจ้าภาพจัดงาน เจ๊ง ขอบใจมากเลยนะเพื่อนๆทุกคนอะ
อะไรวะเนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
Happy birthday
ขอบใจจ้า
เราก็นึกว่าถ่าย
นี่ของขวัญของหนึ่ง
นี่ของเรา
ของขวัญของหนึ่งให้พัด
การไม่มีอะไรให้ด้วย
อ๋อพัด
ไม่เป็นไร
ถ่ายวิดีโอเหรอ
อ้าว
ครับ
อ้าว หัวใจ
โอ้ยใจเย็น
กูเบื่อไอ้พวกเน่าอ่ะ
ขอบใจจ้าด้า
พัดถ้าพัดไม่เอาฝากไว้ที่เขาก็ได้นะ ผมไม่มีอะไรจะให้ครับ แต่มีความจริงใจให้เสมอ
น้ำเน่า
ยังไงก็ขอบใจเพื่อนๆทุกคนนะ
เหม็นไหม
ขอบใจเพื่อนๆและก็น้องๆทุกคน
ไม่อยากเป็นน้อง
ที่คิดว่าพัดเป็นคนสำคัญคนหนึ่งในหมู่เพื่อน
ครับ
แอมไม่เออแอมไม่มาวะ
อะไรอีกอ่ะ
เอาคุณบัส
แก้วหน้าแก้วหน้า
มาอยู่ในห้องมาอยู่ในห้อง
อันนี้ของติ๊กใช่ปะบอกไปป้ายเนี่ยเอาไปเลย
นี่แม่งาน หัวเรี่ยวหัวแรง
ก็ไม่ชอบอะไรแพ้คนหวาน
ใครเติมน้ำแข็งบอกเด้อ
หวานขึ้นน้อยๆหรอกัน
เติมน้ำใจนะครับ
เนี่ยคนอยากกินส้มตำอ่ะวันนี้กินส้มตำปากเจอเกือบปากจะเจอแล้ว
เอาแล้ว
ส้มตำเข้าปาก
อันนี้ของนภัส
เอาไปละ
ฝาดแม่
เอาอันนี้ของหนึ่งห้ามแย่งเล็กน้อย
หมูนี่หมูน้อย
เซอร์ไพรส์สุดๆเลยวันเนี้ย
เฮ้ยงานนี้
หมอบอะไรบัส
ไม่เห็นเจ้าภาพเลยดูเจ้าภาพ
อยู่หลังอยู่
ถ่าย
โอเค
ติ๊กถ่ายให้
มิกกี้เมาส์
อ๋อให้เขาให้เขาขอบคุณค่ะ
อร่อยไหม
นี่เลย
เฮ้ยเขาเอาอันนั้นน่ะเอออันนั้นแหละ
ต้นอร่อยไหมครับ
อะไรครับ
นี่กันจะกินให้ดู
ของพัดเก็บไว้ให้แพลวนะ
กินให้ดูเลยนี่เจ้าของวันเกิด หันมาหน้าหันหน้ามาหน่อย <laughs> ดูบาสดูบาสอยากเข้ากล้อง
อาบาส
น้องหมาก็อยากออกมาด้วย
เอ้ย
ครับโอ้ย
เอ้ยสำหรับคนพิเศษ
นี่เนี่ย
อ่ะ
เออเอา
ไม่มีการตัดแต่อย่างใด
ได้เท่าเม็ดเหรอ
ไม่มีการยกแต่อย่างใด
มั่นคงไง
ได้เท่าเม็ดอ่ะ
แม่กันกิน
งานวันเกิดแต่มีแต่ส้มตำนะ
โอ้ยอร่อยดิ
ถ้างานวันเกิดหนึ่งเอาแต่
ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
อาพัด
พัดไม่คิดว่าจะมันเป็นแบบนี้ไม่คิดว่าจะถึงขนาดนี้พัดคิดว่าพัดจะเอาอันนี้ไงเอาขนมมาให้เพื่อนๆกินเฉยๆอ่ะไม่คิดว่า
เพื่อนจะจัด
เพื่อนจะกำ